ร้อยเรื่องน่ารู้กับ FM ร้อย รู้เท่าทัน พิษภัยเหล้าพนัน บุหรี่ไฟฟ้า ด้วยความห่วงใยจากสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM ร้อย
รู้ไหมคะว่าภัยเงียบอย่างหนึ่งที่กำลังคุกคามสุขภาพของคนไทยในวงกว้าง กว้างกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นของมันก็มาจากสิ่งที่ใกล้ตัวมากๆ อย่างเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่แหละค่ะ ข้อมูลล่าสุดจากการสำรวจสุขภาพประชาชนไทยเนี่ย เขาเผยให้เห็นถึงสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากๆเลย วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ มาเริ่มกันที่ภาพรวมให้เห็นสเกลของปัญหากันก่อนเลยนะคะปัจจุบันเนี่ยมีคนไทยที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ถึง สิบเจ็ด ล้านคนค่ะ ใช่ค่ะ สิบเจ็ด ล้านคน เป็นตัวเลขที่พอเทียบกับประชากรทั้งประเทศแล้ว น่าตกใจมากๆเลย แต่เรื่องมันไม่ได้มีแค่นั้นสิคะ เพราะมันยังมีอีกหนึ่งพฤติกรรมเสี่ยงที่มักจะมากันเป็นแพ็คคู่เลย นั่นก็คือการสูบบุหรี่ ซึ่งก็มีคนไทยที่สูบอยู่ถึง สิบเอ็ด ล้านคนเหมือนกัน และพอพฤติกรรมเสี่ยงสองอย่างนี้มารวมกันเนี่ยแหละค่ะ คือจุดที่น่ากังวลที่สุด มีคนไทยถึง หก ล้านคนที่ทั้งดื่มแล้วก็สูบไปพร้อมๆกัน ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการเร่งสปีดความเสี่ยงต่อกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี แบบมหาศาลเลยนะคะ โรคพวกนี้ก็คือโรคที่เราคุ้นๆกันดีนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน โรคหัวใจและที่สำคัญเลยก็คือมะเร็ง ทีนี้คำถามก็คือแล้วสถานการณ์การดื่มเนี่ยมันหนักเท่ากันทุกที่ในประเทศไทยหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่เลยค่ะเพราะว่ามันมีบางพื้นที่ที่กำลังเผชิญกับปัญหาที่หนักหน่วงกว่าที่อื่นๆ อย่างเห็นได้ชัดเลย ข้อมูลมันฟ้องชัดเจนเลยค่ะว่าภาคเหนือเนี่ยครองแชมป์อันดับหนึ่งในทุกมิติที่น่าเป็นห่วง ไม่ว่าจะเป็นอัตราการดื่มโดยรวม การดื่มหนัก หรือแม้กระทั่งเมาแล้วขับที่สูงสุดในประเทศ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าเราอาจจะต้องมีมาตรการพิเศษที่เร่งด่วนสำหรับพื้นที่นี้โดยเฉพาะ เอาละค่ะ นอกเหนือจากคำถามว่าที่ไหนดื่มหนักที่สุดแล้วเนี่ย มันยังมีอีกคำถามที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ก็คือใครกันแน่ที่กำลังดื่มมากขึ้น ภูมิทัศน์ของกลุ่มคนดื่มในบ้านเรากำลังเปลี่ยนไปค่ะ แล้วก็มีข้อมูลบางอย่างที่น่าประหลาดใจรออยู่ด้วย และนี่คือภาพที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ครั้งใหญ่มากๆ ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเลยนะคะ อัตราการดื่มของผู้หญิงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนช่องว่างระหว่างเพศเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วและที่น่ากังวลไปกว่านั้นก็คือผู้หญิงโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นกำลังกลายเป็นเป้าหมายหลักของนักการตลาดในอุตสาหกรรมแอลกอฮอล์ไปแล้วค่ะ ประเด็นมันไม่ได้จบแค่ว่าใครดื่มนะคะ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือดื่มหนักกันแค่ไหนต่างหาก เมื่อเทียบข้อมูลกันเลยจะเห็นว่าเทรนด์การดื่มหนักเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นในทุกช่วงวัยเลยจริงๆ สำหรับผู้ชายกลุ่มอายุ สามสิ ห้าถึงสี่สิบสี่ ปี มีอัตราการดื่มหนักสูงสุด ที่น่าจับตาจริงๆคือในฝั่งของผู้หญิงค่ะ ถึงแม้ว่ากลุ่มอายุเดียวกันจะดื่มหนักที่สุดก็จริง แต่สังเกตแนวโน้มที่น่าเป็นห่วงมากๆ นั่นคืออัตราการดื่มหนักกำลังเพิ่มขึ้นในทุกช่วงอายุของผู้หญิงเลยค่ะ เอาละค่ะ เราเห็นภาพใหญ่เห็นตัวเลขกันไปแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องที่ใกล้ตัวเราที่สุดกันดีกว่า ว่าจริงๆแล้วข้างในร่างกายของเราเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเวลาที่เราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไป แล้วร่างกายของเรามันพยายามจะบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่า นี่คือสัญญาณเตือนที่สำคัญมาก เพราะข้อมูลระบุว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ที่ดื่มในระดับที่เรียกว่าเสี่ยงเนี่ย มีค่าเอนไซม์ตับสูงผิดปกติ ซึ่งมันเป็นสัญญาณเตือนภัยแบบเรียบๆที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลย หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วไอ้ค่าเอนไซม์ตับสูงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะคะ มันเหมือนเป็นเกณฑ์วัดความเครียดของตับเราค่ะ ถ้ามันสูงเกิน หกสิบห้า เมื่อไหร่เนี่ย ก็จะถือว่าผิดปกติแล้ว เป็นสัญญาณที่ชัดว่าตับของเรากำลังมีปัญหาบางอย่างอยู่ และนี่คือประโยคที่สำคัญที่สุดจากผลสำรวจเลยค่ะ เขาบอกไว้แบบน่าขนลุกเลยว่าค่าเอนไซม์ตับที่สูงในวันนี้อาจเป็นสัญญาณเตือนมะเร็งในอนาคต จากแก้วเหล้าไปสู่ความเสี่ยงมะเร็ง มันเชื่อมโยงกันได้ยังไง แล้วที่เราไม่สนใจสัญญาณเตือนแบบนี้ มันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่รุนแรงแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ที่น่ากลัวก็คือผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่ที่เดียวค่ะ มันกระจายไปทั่วร่างกายเลย ตั้งแต่จุดที่รับแอลกอฮอล์ไปเต็มๆ อย่างมะเร็งตับและทางเดินอาหาร ไปจนถึงทางเดินหายใจ มะเร็งเต้านม ต่อมน้ำเหลือง หรือแม้กระทั่งระบบทางเดินปัสสาวะ ทั้งหมดนี้คือโรคที่อันตรายถึงชีวิต และมีจุดเริ่มต้นจากความเสี่ยงเดียวกันนี่แหละค่ะ พอเห็นปัญหาที่มันรุนแรงขนาดนี้แล้วเนี่ย แน่นอนว่าก็ต้องมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายออกมาเพื่อรับมือกับวิกฤตที่กำลังค่อยๆโตขึ้นนี้เหมือนกันค่ะ ข้อเสนอก็จะมีอยู่ สี่ ข้อหลักๆนะคะ ข้อแรกต้องปกป้องกลุ่มเปราะบางก่อน คือต้องเพิ่มมาตรการคุ้มครองเด็กและเยาวชน แล้วก็ลดการตลาดที่พุ่งเป้าไปที่ผู้หญิง สอง จัดการที่พฤติกรรมเสี่ยงโดยตรง คือการออกมาตรการป้องกันการดื่มหนัก สาม ทำให้ระบบการทำงานอย่างชาญฉลาดขึ้น ด้วยการเอาข้อมูลสุขภาพมาเชื่อมโยงกับการตัดสินใจเชิงนโยบาย เพื่อให้เราแก้ปัญหาได้ตรงจุดและทันท่วงทีค่ะ และ สี่ เชื่อมโยงระบบเฝ้าระวังสุขภาพ เพื่อหยุดยั้งวิกฤตโรค เอ็น ซี ดี ในระยะยาว และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อนะคะว่า เมื่อภัยเงียบนี้เริ่มส่งเสียงดังขึ้นมา เราในฐานะสังคมจะเลือกเพิกเฉย หรือจะลุกขึ้นมาตอบสนองอย่างจริงจัง ก่อนที่เสียงนั้นจะกลายเป็นความสูญเสียที่ย้อนกลับไม่ได้
ร้อยเรื่องน่ารู้กับ FM ร้อย รู้เท่าทัน พิษภัยเหล้าพนัน บุหรี่ไฟฟ้า ด้วยความห่วงใยจากสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM ร้อย